รอขึ้นรถบัสกลับ It's my first time on the bus. หิ้วของหนักค่ะ ขากลับเลยต้องขึ้นรถบัส ขึ้นรถบัสครั้งแรกของหมามีเลยนะ รอรถสิบห้านาที เห็นต้นดอกแคฝรั่งไหมนู่นน่ะ เนี่ยค่ะ เยอะมาก เยอะมากเนี่ยเนี่ยเนี่ยดอกแคฝรั่ง
ยืนรอรถบัสฝั่งตรงข้ามต้นดอกแคฝรั่งค่ะ เป็นดงเลย แต่เขาสูงนะคะ น้องไม่ไม่เตี้ย สูงมาก ได้แต่ยืนมองนะ รถมาแล้วขึ้นรถบัสครั้งแรกค่ะ
Here we comes. How do you pay it?
คุณเดนนี่พาขึ้นนะคะ ถามคุณเดนนี่ว่าจ่ายยังไงพะนะโอ้ยก็งึดหลาย สองคนหกดอลหกพาวค่ะ นั่งหน้าเลยเอา กระป๋องสีกันนักหนัก ถือทิ้งเชียว ข้างหลังอะคนเยอะนะคะ ข้างในอะเลยนั่งข้างหน้า อันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่นั่งรถบัส แต่ถ้าไปคนเดียวก็คงประหม่าน่าดูอะนะ งงเงินเงิน เหมือนบ้านนอกเข้ากรุงอะ ประสบการณ์ ถ้ามาคนเดียวก็จักจะไปยังไงล่ะสู มันก็ไม่ไปละเนาะ อยู่ออสเตรเลียมัดหมี่พาขึ้นค่ะ อยู่นี่ถ้าคุณแดนนี่ไม่พาขึ้นก็ไม่ขึ้น ประสบการณ์ดีๆค่ะ ได้ขึ้นรถบัสได้ขึ้นรถไฟ สนุกดีชีวิตคนเรามันก็แค่นี้อ่ะเนาะ มีความสุขทุกๆวัน ไม่มีปัญหาอะไรเยอะแยะ มาหนักสมองก็เอาละค่ะ ลูกเต้าก็โตแล้ว หางานทำทำงานกันแล้ว มัดหมี่กับพี่ก๊อตก็ทำงานหาเงินใช้กันเองแล้ว มามีก็อายุเยอะแล้ว เริ่มมี เวลาเป็นของตัวเองมั่งแล้วค่ะ ดิ้นรนเยอะก็ไม่ดี เหนื่อย ตายไปก็เอาไปไม่ได้ เขาใส่ปากเข้าไปให้บาทเดียว อันนี้คือความคิดของหม่ามี้เองนะคะ